สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาประจำปี 2567 ปี 2024 ของผู้ที่เกิดในลัคนาเมษหรือราศีเมษนะคะ และสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตารายปีนั้นนะคะโดยปกติแล้วหลักการและก็กระบวนการทางโหราศาสตร์ไทยก็จะให้ความสำคัญกับดาวตรีเทพทั้ง3ดวงนะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ และก็ดาวพระราหูมากที่สุดนะคะ และในปี 2567 นี้จะมีดาวใหญ่เพียงดวงเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะย้ายราศีในช่วงปลายเดือนเมษายนนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีนะคะ ดังนั้นค่ะการพยากรณ์ดวงชะตาในคลิปนี้ แม่หมอก็จะขอแบ่งออกเป็น2ส่วนค่ะ คือในช่วงเดือนมกราคมไปจนถึงเมษายน และอีกส่วนหนึ่งจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ เอาละค่ะชาวเมษคะก็สำหรับโชคชะตาของคุณนะคะในช่วงแรกนะคะคือตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเมษายนปี 2567 นั้น ก็ถือว่าโชคดีๆดวงดีๆกำลังจะหมุนวนกลับมาเป็นของคุณอีกครั้งแล้วนะคะ เพราะในช่วงเดือนมกราปี 67 นี้ดาวพฤหัสบดีนะคะที่กำลังโคจรกุมลัคนาเกิดของคุณกำลังจะกลับมาขยับเดินหน้าได้แล้วค่ะ ดังนั้นค่ะก็แปลว่าในปี 2567 จะเป็นช่วงที่ชะตาชีวิตของชาวเมษจะเฮงจะปังยิ่งกว่าปี 2566 อย่างแน่นอน เพราะว่าในปีนี้ชาวเมษจะไม่มีดาวพระราหูและก็ดาวมฤตยูโคจรกุมลัคนาเหมือนในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ และทำให้ในปี 67 นี้ล่ะค่ะ ดาวพฤหัสนั้นจะโคจรหนุนส่งให้ชะตาชีวิตของชาวเมษโดยเฉพาะในช่วง 4 เดือนแรกนั้น คุณกำลังจะเป็นลัคนาราศีที่ดวงดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ จะเป็นจังหวะที่เรียกว่าบุญจะพาวาสนาจะหนุนส่งคุณ เพราะว่าดาวพฤหัสจะโคจรเป็นทั้งราชาโชคและก็ยังได้โกมุตเกณฑ์ส่งผลให้ใครได้เห็นคุณนะคะ ก็จะรักจะเมตตาอยากจะคอยให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ และเมื่อดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์โคจรกุมลัคนาเกิดนั้น ก็จะเป็นจังหวะที่ทำให้เจ้าชะตาจะได้พบกับความสุข ความสำเร็จ การงานกิจการจะมีความเจริญรุ่งเรือง และก็จะมีเงินให้ได้ใช้จ่ายแบบไม่ขาดมือ ชีวิตช่วงนี้นะคะ นับว่าจะได้พบกับความราบรื่น ความสะดวกสบายที่มากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินการหารายได้ของชาวเมษนะคะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสได้ย้ายราศีแล้วเนาะหลังเดือนเมษายนนั้น การเงินของคุณจะดีจะสะพัดมากกว่าในช่วงมกราถึงเมษานะคะ อันเนื่องมาจากในตอนนี้ค่ะชาวเมษคุณมีดาวมฤตยูนะคะ โคจรอยู่ในเรือนการเงินทำให้บางครั้งบางคราวจะส่งผลให้ชาวเมษอยู่ๆมันก็จะมีเรื่องเร่งด่วนทางการเงินเข้ามานะคะ เรียกว่าจะมีเหตุนะคะ ให้ต้องเอาเงินเก็บเงินออมที่มีออกมาใช้ หรือบางครั้งค่ะ เงินทองที่คุณหามาได้ มันก็มักจะเก็บรักษาเอาไว้ไม่อยู่ แต่เอาล่ะค่ะชาวเมษคะ สำหรับอุปสรรคทางการเงินของคุณนั้น ก็กำลังจะค่อยๆคลี่คลายนะคะ และคุณกำลังจะหลุดพ้นจากจุดที่เสียหายได้ ตั้งแต่ในวันที่ 20 มกราคม ปี 2567 นะคะ และในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันค่ะ ก็ถือว่าในช่วงสิ้นปีปลายปีนะคะ ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมกราคมปี 67 นั้น อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจของคุณ เอาล่ะในหลายคู่คุณก็อาจจะเดินมาจนสุดทาง และก็ถึงเวลาที่จะต้องแยกย้ายกันไปเติบโต แต่สำหรับคู่ที่รักกันดีนะคะ บางทีมันจะมีเหตุให้ต้องอยู่ไกลกัน หรือจะต้องอยู่ห่างเหินกันสักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าพอในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ค่ะชาวเมษ สถานการณ์ความรักของคุณก็จะดีมากขึ้นและในส่วนสุขภาพร่างกายของชาวเมษตลอดทั้งปี 2567 นี้เนาะ ชาวเมษจะมีดาวพระราหูโคจรอยู่ในราศีมีนค่ะ เอาล่ะแปลว่าคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินให้ดี พยายามควบคุมไขมัน ควบคุมน้ำหนัก เพราะว่าบางทีคุณจะเป็นโรคของคนที่กินดีอยู่ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือว่าความดันก็ได้ส่วนในเรื่องของอบายมุขนะคะ การดื่มกินของมึนเมาแอลกอฮอล์ทั้งหลาย ชาวเมษเองก็จะต้องควบคุมให้ดีเช่นกัน อย่าได้กินเยอะกินมากจนขาดสติ เพราะคุณมีโอกาสที่จะโดนพิษจากดาวพระราหูเล่นงานเอาได้นะคะ เช่นบางทีนะคะ การที่เราเมาแล้วไปขับรถจนเกิดอุบัติเหตุ เกิดความเดือดร้อนได้ ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะชาวเมษคะทีนี้ก็จะมาถึงช่วง part ที่2ส่วนที่2แล้วนะคะก็คือดวงชะตาของคุณหลังจากที่ดาวพฤหัสได้ย้ายราศีซึ่งดาวพฤหัสนะคะก็จะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่30เมษายนปี2567ค่ะและดาวพฤหัสนั้นนะคะก็เป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์เป็นดาวบุญดวงใหญ่นะคะเป็นตัวแทนของโชคลาภนะคะการขยับขยายการได้รับการสนับสนุน support และก็ยังเป็นดาวแห่งความสำเร็จของผู้คนทั้ง12ราศีอีกด้วย ก็นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะชาวเมษทั้งหลาย ดาวพฤหัสบดีนะคะดาวบุญดวงใหญ่ดวงนี้ก็กำลังจะโคจรเข้าสู่เรือนการเงินของคุณเป็นครั้งแรกในรอบ12ปี และดาวพฤหัสนะคะก็จะโคจรร่วมกับดาวมฤตยูเอาละค่ะเมื่อใดก็ตามนะคะที่เทพเจ้าแห่งความสำเร็จหรือว่าดาวพฤหัสนั้นได้โคจรเข้าสู่เรือนการเงินในดวงชะตาครูบาอาจารย์นะคะท่านก็มักจะยกย่องอยู่เสมอค่ะว่าจะเป็นดวงชะตาที่เข้าเกณฑ์ดวงเศรษฐีเอาล่ะก็นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเนาะชาวเมษจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมุ่งมั่นหาเงินหาทองและคุณก็จะได้สร้างหลักฐานฐานะของตัวเองให้มีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ และก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่น้ำขึ้นต้องรีบตักของคุณนะคะชาวเมษเพราะถือว่ามันจะมีกระแสเงินสดจะมีรายได้ใหม่ๆหลั่งไหลเข้ามาจะมีเงินทองให้คุณได้ใช้จ่ายแบบไม่ขาดมือประกอบกับการที่ดาวพระเสาร์นะคะก็ยังโคจรเป็นลาภะเป็นลาภเป็นผลนั่นก็แปลว่างานจะสร้างเงินสร้างรายได้อย่างมากมายถือว่าช่วงนี้นะคะชาวเมษการทำธุรกิจการลงทุนใดๆมันก็มักจะมีแต่ความสำเร็จเกิดขึ้นหรือในบางครั้งบางคราวนะคะเราก็อาจจะแปลได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองสินทรัพย์และก็หน้าที่การงานให้กับตัวของเจ้าชะตาก็ได้ค่ะชาวเมษนะคะถือว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะมีความคิดนะคะไอเดียใหม่ๆจะได้มองเห็นช่องทางในการหาเงินสร้างรายได้ที่มากขึ้นและเมื่อดาวพฤหัสโคจรเป็นสองแก่ลัคนาเป็นศูนย์พาหนะนำทางชีวิตก็ถือว่านะคะเจ้าชะตานั้นคิดแต่จะหาเงินหาทองหาความมั่นคงให้กับตัวเองจะเป็นช่วงปีที่ชาวเมษนะคะอยู่ๆก็อยากจะรวยอยากจะเป็นเศรษฐีอยากจะมีทรัพย์สมบัติที่มากขึ้นและคุณนั้นก็สามารถจะทำมันได้สำเร็จค่ะขอเพียงแค่นะคะในปี 2567 นี้ ดาวพฤหัสนะคะ จะต้องไม่โคจรเข้ามาเป็นกาลกินีในทางทักษานะคะ เอาละค่ะชาวเมษคะปีหน้าฟ้าใหม่เนาะนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป คุณจะมีทั้งดาวเสาร์และก็ดาวพฤหัสบดี โคจรส่งเสริมวาสนาของคุณค่ะ แปลว่ายิ่งทำก็ยิ่งได้ ยิ่งขยันก็ยิ่งรวยมากกว่าใคร และโอกาสดีๆนะคะ ความร่ำรวยทั้งหลาย มักจะเป็นของคนที่มีความมุ่งมั่น คนที่มีความขยันขันแข็ง เป็นเบื้องต้นนะคะดังนั้นนะคะ บางคนที่มัวแต่นอนรอวาสนา ไม่ขยับตัว ไม่พยายามขวนขวายหาความสำเร็จให้กับตัวเอง คุณก็จะต้องรอไปอีก 12 ปีเลยนะคะ กว่าที่ดาวพฤหัสนะคะ จะย้อนกลับมาให้โชคให้ลาภในเรือนการเงินของคุณนะคะ ทำให้เจ้าชะตานะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะและดาวพฤหัสนั้นจะหนุนส่งให้ชีวิตของคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าที่มากขึ้น อะไรที่มันอาจจะเคยติดขัด อะไรที่มันเคยอึดอัดสร้างปัญหา จากนี้ไปนะคะ มันก็จะเบาลงจะผ่อนคลายลงไป และคุณก็มีโอกาสจะได้รับการช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดมิตรสหาย หรือจะมีคนใจดีมาชี้ทางออกให้นะคะ พาให้คุณก้าวข้ามพ้นปัญหาที่คุณมีอยู่นะคะเอาละค่ะชาวเมษในปี 2567 นี้ ก็นับว่าน่าจะเป็นปีที่ดีมากๆปีหนึ่งของคุณเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ แม่หมอก็อยากจะขอให้คุณตั้งเป้าหมายวางแผนนะคะ ตั้งเข็มทิศกันให้ดีว่าอยากจะทำอะไรนะคะ ศึกษาให้ดีแล้วจงมุ่งมั่นลงมือทำอย่างเต็มที่ เพราะว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กำลังรอคอยคุณอยู่ในปี 2567 นี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ แม่หมอก็ขอ Happy New Year นะคะ ขอสวัสดีปีใหม่ ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ สมหวังสำเร็จในทุกเรื่องที่คุณตั้งใจสร้างทำนะคะ ขอให้อุปสรรคหายไป ศัตรูแพ้ภัย เงินทองหลั่งไหล ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ สมหวังในความรักและก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหม่กันทุกๆคนเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ยังไงเนาะแม่หมอรบกวนค่ะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ และหากท่านใดเนาะที่สละเวลาให้เกียรติแม่หมอ ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ หรืออาจจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ แนะนำติชมทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้นะคะแม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ